I just wanna hold you, keep you in my world. But you wanted to go higher, take a chance and explode. Thought I was more than the afterlife, thought I was more than the.
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Memories ปริศนาอาถรรพ์กับความทรงจำที่หายไป แปลโดยเพจ Whatever Zone เหมือนเดิมนะครับผม เอาล่ะครั้งก่อนเราก็ ตรงไหนวะ ตรงนี้มั้ง ใช่เปล่า ใช่เปล่า ห้องเก็บของใช่แหละ นะครับ ครั้งก่อนเราก็ได้มาอยู่ห้องนี้นะครับ แล้วเราก็ ออกมาตรงนี้แล้วก็พบ เนี่ยตุ๊กตา นะครับ ซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นคนจริงนะ แต่สรุปว่าเป็นตุ๊กตาหมดเลยนะครับ อ๋อ นั่นมันอะไรเรืองแสง ต้องหาทางลงไปข้างล่างนั่นนะ ไหนว่าทางลง มันมีทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วนี่อะไรเดินได้ยังเดินได้แล้ว ตุ๊กตา ตรงนี้ไม่มีอะไร มีเสียงดนตรี ไปทางซ้ายนะครับ มีจดหมายนะครับ ผีเสื้อน่าจะเป็นจุด save แบบด่วน พวกมันจะหายไปหลังจากที่ save หรือไม่ save ก็ตาม ได้รับกระดาษจดบันทึก โอเค save แบบด่วนก็ทำการแบบ save เลยนะครับ save ไว้เลย โอเค หายไปแล้ว อุ้ย กูว่าแล้วทำไมมันให้ save แม่ มาหลอกกันได้นะ เอาซะผมโดนเผาเลย นี่อะไรเนี่ย กดไม่ได้ นี่อะไร โอ้โหย ตรงไปเลยได้ปะตรงเลย โอ้โห โอ้แม่ซ้าย ขึ้น โอ้โห ผมว่าอันนี้น่าจะแบบไม่ซ้ายอีกรอบ น่าจะลง รอบ เมื่อกี้เราไปซ้ายใช่ไหมครับ หรือว่าไปลงอะ โอเค เมื่อกี้ไปลงฮะ ซ้าย แม่ หนึ่ง สอง สาม อ้าว เดินเลยไปอีกหนึ่งอัน ซ้าย ลง ซ้าย เมื่อกี้ไปไหนวะ ขึ้น ซ้าย ซ้าย คราวนี้เอาจริงแล้วไม่มีอะไรมาขวางกั้นผมได้ 1 2 3ขึ้นขึ้นซ้ายซ้าย ลงซ้ายลงลงขวาขวาลงลง ก็ซ้ายยาวครับ ง่ะเป็นไง แม่เล่นมา300กว่ารอบ เพิ่งผ่าน นี่อะไรเอ่ย ดันได้ ถ้าดันผิดนี่ เฮ้ยจดหมาย สิ่งของต่างๆไม่ได้เคลื่อนย้ายกลับไปที่เดิมเองแต่เธอเป็นคนเคลื่อนย้ายพวกมันต่างหาก ได้รับกระดาษจดบันทึก โอเคขอบคุณที่บอกแต่ที่นี่ไม่มีที่เซฟเลยเหรอ เอาล่ะนะครับตอนนี้ ถ้าผมไม่ดันอันนี้ไปผมก็จะไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายๆครับถ้าลงไปตรงนี้โดนกั้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น นี่เป็นไง เฟี้ยว ผมว่าอันนี้มันเอามาทำอย่างนี้ได้ครับ เอ๊ะได้ปะวะ โอ้ยนึกว่าจะปีนขึ้นไปเอาได้คิดการไกลเหลือเกิน นี่อะไรเนี่ย เจเน็ต บ้านทำอาชีพซักอบรีดเหรอ แม่ มีแต่เครื่องซักผ้า ภายในตู้ไม่มีอะไรอยู่นี่ไม่น่าจะมีอะไรนะ ลองเดินไปทางขวาดูนะว่า ลงมาได้แล้วนะแต่ทางขวานู้นยัง ไม่รู้ว่าจะทำไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะเดะอะเดะ เดี๋ยวผมไม่อยากกลับทางเดิมนะเดี๋ยว เข้าตรงนี้ก่อนเผื่อจะเจออะไรดีๆ นั่นไงรูป โอ้รูปภาพนี่ไม่น่ากลัวเลย โอ้โห คนที่ตายตอนอายุน้อยที่สุดมีชีวิตอยู่ได้กี่ปี ถ้า นี่นั่นรู้สึกน้อยสุดอ๋อ แต่ก่อนอื่นขอแบบ ไปเซฟก่อนละนะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะ โอเคครับเซฟหลายๆรอบนะครับดีหลายๆเท่านะครับ ดูสิ1459ถึง1487นี่เท่าไหร่1276ถึง1389นี่อะไร789โอ้โห ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง789ถึง905นะครับซิสเตอร์วิโอลานะครับ456ถึง547นะครับ คศหรืออะไรอันนี้รู้สึกว่าต้องมาถอดรหัสนะ งั้นลองใส่456ดูครับ ซึ่งมันไม่ถูกแน่นอน นะครับ เราต้องมาหักลบกันก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ซึ่งเป็นมือถือของผมเอง เอาละ แล้วเราจะได้คำตอบที่มันน้อยที่สุดนะครับ ว่าถ้าใครอายุอยู่ได้น้อยที่สุดนะครับ จะได้คัดเลือกเข้าสู่ The Face นะครับ ถุยไม่ใช่แล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังรอโทรศัพท์อันแสนรวดเร็วของผมอยู่นะครับ เอาละตอนนี้เครื่องคิดเลขก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับ โอ้ย พูดแบบ เร็วไปหน่อยมันก็เลยแบบติดขัดนะครับ แบบพูดแบบไม่ได้หายใจ โอเค เลิกพูดแล้วก็ คิดเลขดีกว่านะครับผม นะครับ 1459 1 4 8 7 1 4 8 7 โอเค ตอนนี้เราหาครับได้ที่8ที่ไหนก็มาว่ามันห่างกันกี่ปีนะซึ่งเราต้อง 1 4 5 9 9 8 7 กูต้องเลขเกินก็ง่ายครับเรา 1 4 8 7 2 9 1 4 5 9 นะเราจะไป2 4 5 3 8 นะเราจะมองที่8 9 1 2 7 6 9 2 3 3 2 6 ไปครับไอ้ตอนนี้ก็จะไปที่6นะ 2 9 5 ลบ 5 ลบ เอาล่ะครับ หลังจากที่ผมไปครุ่นคิดมานานแสนนานนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่26ครับ ผมลบผิดนะครับ นี่ขนาดใช้เครื่องคิดเลขนะเนี่ย มันไม่ใช่แบบส่วนต่างที่แบบลบก็แบบลบเอาดื้อๆนะครับ มันต้องแบบ คิดอย่างอื่นอีกนะครับ สรุปมันได้28นะครับ ซึ่งแบบผมก็แบบโอ้โห แม่ง ตกเลขบรม นี่ถ้าครูมาเจอนี่โดนด่าแบบไล่กลับไปเรียนป.2 นะครับ ลองใส่ดู28ได้ดิ เฮ้ยมันได้อย่างนั้น นะครับ เดี๋ยวเซฟไว้ก่อนนะครับ นี่ โอเค เซฟเรียบร้อยนะครับ โอเค เปิดประตูเข้าไป อ๋อ มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะหยิบ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอะไรไม่รู้ที่แวววับ ได้รับกุญแจห้องค้นคว้า มีห้องค้นคว้าด้วยนะครับ น่าจะตรงนี้ปะวะ อ๋อ นี่ออกมาโถงใหญ่นะครับ เปิดไม่ออก อ๋อ หลงทาง ประตูล็อกนะ ตอนนี้ไม่แอปเสียงนี่หว่า ใช้กุญแจห้องเรียน มีห้องเรียนด้วย วาย นี่มันเลือดนี่ ไม่เคยเห็นเลือดเหรอ โอ้โห โอ้ย ผมอยู่ห้องศิลปศาสตร์นะครับ โอ้ พี่นี่ก็แบบเล่นแบบ ให้ผมเรียนเคมีนะเนี่ย ธาตุ20 ธาตุแรกตามลำดับก็คือ ไฮโดรเจน ฮีเลียม ลิเธียม เบริเลียม โบรอน คาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ฟลูออรีน นีออน โซเดียม แมกนีเซียม อลูมิเนียม ซิลิคอน ฟอสฟอรัส ซัลเฟอร์ คลอรีนนะครับ ยังมีอีก อาร์กอน โพแทสเซียม และแคลเซียม แต่ยังมีธาตุอยู่อีกชนิดหนึ่งซึ่งถูกปกปิดจากสาธารณชน เนื่องจากเหล่านักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายโครงสร้างและเข้าใจสมบัติของมันได้ งอ เริ่มมาเนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องนะครับ เนื้อนะครับ ธาตุตัวนั้นเหมือนจะเป็นพืชชนิดหนึ่ง สามารถปลูกขึ้นได้แม้กระทั่งในสวน แม่ มีกระดาษโน้ตขั้นอยู่ที่หน้านี้ด้วยนะ ประมาณแบบคั่นเวลาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ขำนะ ฉันได้ปลูกมันไว้ในสวนด้วย แต่จะเห็นมันได้เมื่อถึงเวลาแล้วเท่านั้น และถ้าตอนนี้คุณได้โทรเข้ามาภายใน 10 วินาทีนี้ สามารถรับท่าตัวนี้ไปใช้งานได้ทันทีจากทีวีหำเล็กนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมยังสงสัย ตรงบางอย่างอยู่เลย แล้วนี่ไปไหน อ๋อ นี่น่าจะเป็นสวนนะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็น พะแนงหมู พะแนงพะโล้ไก่ พะโล้เป็ดอะไรก็ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องเห็นเป็นสวนนะ แล้วนี่อะไร มีบางอย่างอยู่หลังเถาวัลย์นี่แน่ๆนะครับ แล้วก็สอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์นะ มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนดนะ มันก็เหมือนเถาวัลย์ที่เขียวคดเนี่ย แล้วก็ ยังไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนนะครับ เอานะครับ ท่องก็ท่องผิดนะ แล้วก็ยังอยากท่อง ได้รับถัง อ้าว กดมั่วได้ถังเฉย แล้วนี่ถ้ากดคบไฟไม่ได้คบไฟเหรอ แล้วถ้าคบไฟแล้วจะเลิกไหมครับ ถ้าเราจะคบกับใครเราควรคบให้นานๆนะครับ นี่ก็เล่นไปมั่วเลยนะครับ โอเค ห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนอกจากมอสนะครับ แล้วก็ถังน้ำ แล้วก็สวนนะ เกลียดดนตรีนี้ยังเลย จึง จื้อดึง นะครับผมขอไปห้องเดิมก่อน ตอนนั้นผมจำได้ผมเข้าห้องน้ำนี้มานะครับ ซึ่งโดนอีเด็กปาเลตนะ มาจัดการผม ผม ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับเขา อยู่ดีๆผมก็เดินเข้ามาแล้วเขามาทำร้ายร่างกายผม แล้วเขายังจะมาทำลายซ้ำอีก นะครับ ดีนะที่พี่วินมอไซค์เขามาช่วยผมไว้ทัน ผมก็เลยรอดนะครับ ขอความเห็นใจด้วยครับ เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้มันแย่มากครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ โยงไปเรื่องนั้น เรื่องนี้ นี่มันห้องครัวนะ เกลียดเสียงมาก บอกเลย อ๋อ เนี่ยมาจากตรงนี้ ผมว่าใช่แล้ว ต้องไปห้องทางขวานะครับ ถือว่ามาถูกทางนะครับ ถือว่าไม่ทิ้งไว้กลางทางนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เซฟไว้ก่อนนะครับ โอเค แล้วจากนั้นก็เดินออกไปข้างนอกนะครับ ระหว่างรอผมก็จะ ระหว่างเดินผมจะเล่านิทานให้ฟังนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีหมูอยู่3ตัววิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าอย่างมีความสุขนะครับ หมูตัวที่1ชื่ออูดนะครับ หมูตัวที่2ชื่อว่าอูดอูดนะครับ หมูตัวที่3ชื่อว่าอูดอูดอูดนะครับ โอเคครับ แล้วพอดีว่าแม่ของหมูนั้น ต้องไป ต่างประเทศ ประเทศเลย ประเทศเลย ดีนะเซฟไว้ก่อนนะ โอเคนะครับ ไม่เล่าแล้วนะครับ ประเด็นก็คือผมลืมทางที่จากมานะครับ เอาไงดี นี่ดิ ดันอย่างนี้ได้ป่ะ ดันลงไป ไม่ได้นะครับ 1 2 3 4 5 โอเคนะครับ ตอนนั้นเดินมา 1 2 3 4 5ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเดินไปได้เลยนะครับ เพราะฉันยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผิดเรื่องแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ นี่ก็ 1 2 3 ขึ้นขึ้น ซ้ายซ้าย ลง ซ้าย ลง ลง ขวาขวา โอเคครับ ผมเห็นทางแล้วครับ โอเคครับ 1 2 3 ขึ้นขึ้น ซ้าย ซ้ายลง ซ้าย 1 2 3 ขึ้นขึ้น ซ้าย ซ้าย ครับ ตอนนี้ก็ตามทาง เยี่ยม รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง มันมีบอกอยู่ตรงนี้ โอ้ย โอ้โห พี่ชาย ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ โอ้มีบอกอยู่ก็พี่บอกโถ่เอ้ย เขาเรียกว่าดักควาย อ้าว นี่อย่าบอกว่าออกไม่ได้ โอเคครับ โอเคครับ ตรงนี้มันออกไม่ได้ครับ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ มันลงไม่ได้นะครับ เสียเวลาไปมากมาย ทั้งๆที่มันลงไปไม่ได้นะครับ ใจนี่ก็คิดไปไกลยากที่จะเดินกลับแล้วนะ จะขึ้นไปบนนั้นยังไง นั่นดิ ขึ้นยังไง เอ๊ะ นี่ก็กลับไปทางนี้นี่หว่า หรือว่า เราจะขึ้นกลับไปทางนั้นยังไงอะ มันยากที่จะเดินกลับแล้วอะ แล้วประตูตรงนั้นมันเดินไปตรงไหนอะ แล้วนี่อะไร แล้วนี่ประตูมาโผล่ตรงนี้ ตอนนั้นเราโดนทุบหัวจากห้องน้ำ แต่เราไม่รู้ว่าไปห้องนั้นยังไง ซึ่งมันห้องเดิม ห้องน้ำนี่หว่า คราวนี้ผมจะไปทุกห้องเลยครับ นี่มันห้องนอนตอนแรกของเรานะครับ แล้วตอนนี้คือ อ๋อ นี่สระว่ายน้ำ โอเค ตอนนั้นผมได้ถังมา น่า ได้ถังมานะครับ ก็ ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ระบายออกเลย รออะไร แล้วก็เซฟไฟล์4เลยครับ เยี่ยม อู้ ตัวอะไรหัวเขียว เอิ่ม ยัดไส้อะไรครับ เดี๋ยวพากเสียงแบบนะ ตุ๊กตา ฮิฮิฮิ ฉันจะจับเธอยัดไส้ซะ เจเน็ต มาสิ มากับพวกเรา มาพองเงไม่เอา เอาใหม่ดิ เอ๋ จับยัดไส้เหรอ ไม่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  แกไม่ได้ยัดไส้ฉันแน่ ตุ๊กตาหน้าโง่ เก็บให้หมด เก็บให้หมด มาดิ มาดิ โอ้ วิ่งก็ช้า ยังจะมาจับ ไอ้กระจอกเอ้ย ไปแล้ว เมื่อกี้มันอะไรกันนะ อย่างน้อยก็ได้ที่มาแล้วนะ ได้รับกุญแจห้องโถงที่2 2 2 หวังว่าจะไม่โดนจับแดกอีกนะ เดี๋ยวผมขอเซฟไว้ที่นี่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินก่อนนะครับ เซฟไว้ไฟล์4เนี่ยครับ โอเค เซฟเลยนะครับ เซฟไว้ที่ห้องนอนนะครับ โอเค แล้วต่อจากนี้เราก็จะไปที่ห้องโถงที่2 ซึ่งอาจจะเป็นทางนี้ นั่นมัน ห้องเรียน ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเวลาเรียน ประตูล็อกไม่ใช่ทางนี้นะครับ แสดงว่าต้องเป็นทางนี้ ใช้กุญแจห้องโถงที่2 เฮ้ย Who are you? คุณคือใคร ไปไกลๆจากฉัน เฮ้ย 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 เราต้องตามเนี่ย save ไปก่อน save ไป save ไปเลย save ไปเลย อย่าลุกขึ้นมานะ เราต้องกล้าตุ๊กตาที่พังแล้ว มีบางอย่างเขียนอยู่บนตัวของตุ๊กตา ห้ามเข้า ฆาตกรอยู่แถวนี้ ไอ้ข้างบนนั้นปะ ไม่สนใจละ กูขอขึ้นแล้ว เปิดไม่ออก ก็แง นี่ถ้าเราทำมันนะ ถึงจะดูอันตรายแต่จะมุดเข้าไปในรูผนังไหม กล้าๆหน่อยเจนเน็ต เจนเน็ต ฉันกำลังเดินอยู่ในหลุม เดินในหลุม ดีนะที่เราไม่ไปตามรอยเลือด เพราะถ้าไปอาจจะแบบอยู่ดีๆโดนตัวอะไรไม่รู้เอามีดมากระซวกไส้กรรไกรกระซวกตับ เฮ้ย ได้รับของขวัญเยี่ยม มามามาเดี๋ยวเล่นให้ดู เปียโนเล่นเองได้ไงเนี่ย ก็เพราะดีนะ มาวันนี้เราจะมาแสดงหนังกันเรื่องโรมิโอและจูเลียตนะ โรมิโอเอ๋ยโรมิโอทำไมต้องเป็นโรมิโอด้วยนะ ไอวอนบุชหรือบักก็ไม่รู้นะครับอ่าน ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับนี่ขนาดเรียนศิลป์ภาษานะครับยังสะกดคำไม่ค่อยถูกเลยนะครับ แต่น่าจะแบบ แปลว่าผ้าม่านอะไรอย่างนี้ หรือว่าติดผ้าม่านอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทำไงให้ไม่ติดอ่ะนี่ก็เล่นเปียโนจังเลยนะ ชืบชืบชืบ ช่างมันนะครับติดม่านก็ไม่ไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อทางที่เรามานี่เอง เสียงนี่แบบแทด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  เนี่ยล็อกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย save ไปก่อนเลย นั่นมันอีป้านั่นนี่หว่าจะโดนมันฆ่าหรือเปล่าไม่รู้ save ไปก่อนเลย นี่อายุ24นะครับเจเน็ต ป้า เธอเป็นใครเหรอ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะ ฉันชื่อเฮเรน เธอรู้หรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็นิดหน่อย จริงเหรอ ใช่ ใช่ที่พวกเราเข้ามาติดอยู่ในนี้เพราะคำสาป ฮะ แมลงสาบไม่ใช่คำสาป เธอจะไม่ปล่อยพวกเราไปจนกว่าเธอจะถูกปลดปล่อย เธอไหนแล้วเธอรู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไร เรื่องมันยาวนะ โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ท้าพิสูจน์บ้านผีสิงปอหลอใครมาหมาหน้าโง่โอเคกูยอมโง่ เฮเลนนะเล่าว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกพวกเราหน่อยว่ามีบ้านร้างแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในเมือง เขาว่ากันว่ามีอสุรกายตัวสีฟ้าอาศัยอยู่ผิดเรื่องแล้วนั่นมันอาโอนิ เธอบอกว่าถ้าพวกเราไม่ยอมเข้าไปแปลว่าพวกเราเป็นพวกขี้ขลาด และเธอก็ได้เล่าเรื่องเด็กผู้หญิงที่ถูกทำให้กลายเป็นตุ๊กตา และตอนนี้เธอก็ได้ตามล่าพวกเราเพื่อแก้แค้น นั่นมันบ้าชัดๆแล้วใครเป็นคนชวนเธอเข้ามาที่นี่ล่ะ เสียงโอ้โห ฉันจำไม่ได้ มันแปลกมาก ฉันจำอะไรเกี่ยวกับเธอคนนั้นไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเธอก็พอจำอะไรได้บ้างอะนะ แต่ฉันนี่สิจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แย่จังเลยนะ ว่าแต่มีทางออกไปจากที่นี่ไหม มีสิ เราต้องทำพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยเธอจากคำสาปแล้วพวกเราจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ อ๋อ สงสัยจะเป็นแบบที่เราแบบอ่านเจอตอนแรกเลยครับ รวมพวกเราแล้วยังขาดอีก2คน งั้นไปตามหาอีก2คนที่เหลือกันเถอะ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า ผมมีเพื่อนแล้วครับ เฮ้ย เฮเลน เฮเลน เอาละครับ ตอนนี้เราได้ เพื่อนมาเป็นคู่หูเดินตามมานะครับ ชื่อว่าเฮเลนเยเกอร์ นั่นมันเอเลนนะ คนผิดเรื่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง กดปุ่ม Subscribe นะครับผมนะครับ ส่วนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ครับผม บ๊ายบาย